สวัสดีครับบ่าวเถาสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับผมครับตอนนี้อยู่วัดปูเจ็ดสองครับพี่น้องครับ สองสี่สี่สองนะครับเนาะครับแปดสามสามแปดครับบนแปดสามตรงๆล่างสองสี่สี่สองครับพี่น้องครับแตกบนแตกล่างเนาะครับเนาะครับบ่าวเถาพาท่านผู้ชมนะครับเนาะมารับชมมาฟังน้ำกันต่องวดว่าปูจะได้เด่นหรือยังเนาะพี่น้องครับ หรือปูจะเด่นให้ตัวใดเอาครับเข้าไปรับชมกันครับงวดวันที่ หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนาะครับเนาะหรือปูจะให้ตัวเด่นตัวเน้นตัวใดครับก็ถือว่าครับ เข่าทึ่งบนล่างพี่น้องครับบนกับแปดสามตรงๆเนาะครับเนาะล่างกับสองสี่สี่สองครับเอาครับบ่าวเถาบอหลายครับพี่น้องเข้าไปกราบนมัสการปูน้ำกัน กับปู
เอามาฮอน
<laughs> ว่านปูกับ
เดี๋ยวละมานปะเอากัน
กราบนมัสการครับปู
ก็เอาไว้หลาย เอาเจริญพรเจริญพร
โอ้ครับ
นี่เรียกว่าขีดไว้ให้นี่แปดสามหามันก็ได้บ่มาได้เออมันมันตัวเด่นเห็นไหม
แมนครับ มาได้เห็นว่าปู ครับ
สามแปดห้าห้าแปดสามครัวเลยนะ
โอ้ครับปู แต่ว่าไป เน้นสองแปดหานะปูเนาะ
มันเน้นอยู่แต่ว่านี่ที่เขาเอานะ
<laughs> ครับ
คือตัวนี้คือพากลาง
คือพากลาง
ถ้าเขาวงนี่คือตัวเดียวมันคือตัวนี้กับตัวนี้เออแปดห้ากับแปดสาม
ครับ แปดหากับแปดสามนะปูเนาะ
เออ ถ้าไปวงนี่มันอากลางนี่ว่าพากลาง
ครับปูโอ้
รัดกลางไว้
สองสี่นาะปูเนาะล่างเด่นสองกับสามนี่ครับท่านผู้ชม
อันนี้บนล่างจับใส่ตัวนี้ถ้าอันนี้เขาบริจับอันหลักสิบหลักหน่วยบริหานี่ให้กลับเอานี่นี่นั่นแหละ
อ่า ครับปู ครับ
คือประกอบไว้ให้ซื้อ
โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม แตกบนแตกล่างนะครับสองสี่สี่สอง กับ บนนี่แปดสามตรงๆครับเพราะว่าปูก็เน้นบนนี่เน้นแปดเด่นแปดปูฟันเลยเด่นแปด
เด็ดแปดตัวเดียวนี่เออแปดตัวเดียวนี่มันมีตัวใส่เห็นปะนี่มีแค่นี้นี่
ครับ ครับปู โอ้
คือขีดไว้เลยนะพอมันเด่นนะไปตัดออกแล้วมีห้าบ่ห้าหาแปดก็มาแปดสาม
ครับ ครับ
เออคือเขาได้พากลางนี่เข้ามาเนี่ยเออมันมาอีเดียนะจับใส่
ครับปู นี่ครับบนนี่ก็แค่หาคู่นะครับเนาะกับแปดสาม ตรงตรงๆโอ้นี่ครับท่านผู้ชม โอ้ล่าง
เป็นฝันแน่แหละแต่ฝันที่ปีมันมาออกมันก็มาออกวันนี้ถ้าว่าว่าสองหาแปดก็มาสามหาแปดมันสิมาเดียวกันนะเลขนะ
ครับ ครับปู เนาะปู ครับผม
อันนั้นมาคำนวณมันก็นี่เขาบ่ลงเลย
ครับอืม
ตัวเด่น คือลงไป
เป็นชุด สิบบนเป็นชุดบนล่างตัวนี้ปูไฮเดน อ่า ตัวประกบนะปูเนาะ
งาน
สี่ห้าหกแต่ว่าชุดล่างปูก็คือ สองกับสามครับ นี่ครับ
คือนี่ในเนี่ยคือสองตัวมาตัวนี่สุดบน
ครับปู
อันนี้ล่างเนี่ยสองตัวมาตัวนี่
สองตัวมาตัว
แมน
ครับ
ตาสูนี่บนล่างสิบรถนี่นี่สี่ห้าหกจะมาตัวหนึงนะ
ครับ
บรู้ว่าจะมาบนล่าง
ครับปู
มันไปได้บนนะนี่ก็มา
อ่าถือว่าแม่นเลยเด้อพี่น้องครับเขาพรรษาครับแม่นย่ำนะครับสองงวดแหละครับงวดที่ผ่านมากะหนึ่งสี่ตรงๆงวดนี้ก็ถือว่าล่างสองสี่สี่สอง
มันออกตัวกลับออกตัวกลับถือว่า
อ่า ตัวกลับนะปูเนาะ
ถ้าผู้มาบักกระจับเอาเลยสองตัวมาตัวให้นั่นใส่เอานะ
ครับสองตัวมาตัวแต่ว่าบนนี่ถือว่าแปดสามตรงๆ เนาะปูเนาะโอ้นี่ไหมครับ เด่นที่แปดนี่ครับปูจับหลักแปดให้เลย
ก็แปดตัวเดียวนะ
แปดตัวเดียว
ไรรวดปักแปดเขาก็มาใส่ตัวเด่นอยู่นี่นี่
ครับปู อืมครับเอาท่านผู้ชม
คือแต่เด่นนั่นเด่นสามหลักนี่มันสีเด่นตัวนี้นี่มี
ครับ
สีแดงนี่มีแปดมีสามมีห้าเออ้
ครับ โอ
น้ำกัน
มานำกันในเนาะปูเนาะ
งานคือหาแปดแล้วก็ถ้าบอลเก้าสองกับสามไซเอาไว้นะ
ครับ ครับผมอืมนี่ครับท่านผู้ชม บนล่างเลยครับผมล่างนี่สองสี่สี่สอง บนแปดสามตรงๆ นะครับ เอาปูสูตรเด่นเนี่ย ได้เด่นยังครับคำนวณยังปู
หัวกระตัดหยาวก็มาเนี่ย
<laughs> ครับมีเด่นเห็นบ่ปู
เด่นกับสูตรนี้เด้ผมสูตร
ก็อ่าครับ ท่านผู้ชมนี่ครับ
ลากออก สี่สองเนาะสี่สอง
แมนครับรับช่วงตองวดครับผม
สามสามหนึ่งบ่
สามสามหนึ่งครับปู
หนึ่ง ห้า แปด
ครับ
สามก็นี่แหละคนกันเลยเนี่ยอืม
อ่านี่สูตรของปูเนาะปูเนาะ
แมน
นี่คือสูตรหา ตัวเด่นบ่ปู
แมน
ครับ
มันก็ซ้ำนี้
ก็คือสี่ห้าหกกับมาตัวหนึ่งเนาะปูเนาะมาทั้งสองตัวเลยครับผม
นั่นแหละสี่ห้าหกนี่มันมันจะติดติดล่างที่บนอยู่ตลอดเลย
ครับ ติดล่างติดบน
แมนมันเป็นสันนะ
แม่นอ่าก็ถือว่าหานี่มาบนเนาะปู ล่างมาสี่
สี่ห้าหกแล้วก็ เจ็ดแปดเก้า
ครับโอ้ได้เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้าแล้ว
ครับ
เบิ้งเบิ้งตัวนี้เห็นปะ
ครับปู
มันมันมันออกอันแปดสามป่ะนี่เห็นปะตัวนี้เขาเด้เนี่ย
ครับ
ตัวนี้มันจะมาตัวหนึ่ง
ครับ
อะไร
ครับปู
นี่ ตัวนี้เก้ากับเจ็ดเออมันออกเจ็ดซ้อนกันมันออกเจ็ดเนี่ยมามาตัวหนึ่งนี่นี่
ครับ ครับปู
หกหนึ่งกับเจ็ด หนึ่งเจ็ดอันนี้สามกับหาออกสามหากับศูนย์หาแล้วตัวนี้ตัวนี้ก็ไม่หาได้ห้ากับแปดมาห้าเห็นปะ
สามห้ากับศูนย์ห้า ครับ ครับปู
นี่มันติดหานี่กับสี่กับหา
ครับ
มันออกหนึ่งสี่กับเก้าสี่เห็นปะ
ครับ
ตัวนี้ก็มาตัวหนึ่ง
ครับ
นี่มานี่หนึ่งกับสามมาตัวหนึ่งมาสามมาแปดสาม
มาสาม
แมน
มาแปดสาม
เออแต่ตัวตัวนี้มาสี่อืม
ครับตัวนี้มาสี่ครับปูอืม
แมน สี่อันนี้
อันนี้ของงวดวันที่หนึ่งกันยา
นี่นี่ นี่ว่าจะมานี่ คือแน่ๆคือ เจ็ดแปดเก้าบนล่าง
เจ็ดแปดเก้าบนล่าง
แมนติดบนล่างไว้อืมเขาแล้วเขาก็สิไปหาสูตรสองสูตรนี่นี่
ครับ ครับ
คือสูตรอย่างเขาคือสูตรนี้
อ่า ครับผม
สูตร สูตรนั้นเขานี่ คือสูตรบนสูตรล่างอยู่นะเขาเอาพยายามจับืจับสูตรนี้แล้วมาประกอบสูตรนี้
ครับ อ ม ครับปู
อืม ตามมันมันมา สูตรล่างนี่มันมากันเด้เห็นป่ะ
ครับ
อืมสองกับสามนี่มันมันมาตัวเขาพอเขาเขียวนี่ใส่ความว่าสูตรนี้มันเก่งตัวนี้
ครับปู
มันไปบนล่างได้เขาก็เลยประกอบแปดสองแปดสามไว้นะเห็นป่ะ
ครับ ครับผม
นี่ความหมายนะ
อืม
จากตัวนี้มันไปบนล่างบรูวัดสิมาบนมาล่างเขาเลยประกอบสูตรล่างนี่ใส่นี้
ครับ ครับ
<laughs> นั่นแหละความที่มามันนะ แต่แน่ๆคือนี่แหละตัวนึงนะ
ครับ
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้า
งาน
ครับมาบนล่างบ่ปู
บนล่างแมนบนล่าง
มาบนล่างครับท่านผู้ชม
เจ็ดแปดเก้า
เจ็ดแปดเก้านี่ปูเฮ็ดสูตรให้เบิ่งเลยครับผม
แล้วก็นี่หกกับหนึ่งนี่จะมาตัวหนึ่ง
ครับ มาตัวหนึ่ง
ถ้ามันบ่นั่งกันแอ
อ่า
จับใช้กันได้เอ
จับใช้กันได้นะปู
แมน
โอ้เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งก็งามเลยปูเนี่ย
แมน
เจ็ดหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่ง
เลือจะมาหกหกหกแปด
หกแปดหกเก้า
หกเจ็ดเออเตะอยากเตะคนน่ะอ่านี่ละ
ครับ อืมนี่ครับท่านผู้ชม
แปดหกเก้าหกเก้าก็งาม
ครับปูว่าคำนวณให้ ต่องวดเลยครับตัวเด่นเพราะว่างวดที่ผ่านมานี่ครับสี่ห้าหกปูว่ามีมาแน่นอน
นั่นแหละ
กับหนึ่งกับสามนี่ครับผม
แมน
ครับ
มันก็มาอันนี้มาตัวนึงอันนี้มาตัวนึง
ครับมาสองถือว่ามาสองตัวด้วยปูหากับมาหลักร้อย
เออ แม่นลักร้อยลักร้อยลักร้อยว่าใครเอาดอก
หามาหลักร้อย ครับเอาแค่สอง
แม่น
ครับปู
แม่นลักร้อยคือเขาหาตัวจับตัวคือนี่นี่แต่มักจับร้อยคือจับเลยถ้าเขาขีดตัวเดียวนี่พยายามมึงเอานี่
ครับปู ครับปู
อืมถ้าจุดแดงๆนี่เบิ่งเอานี่
ครับอ่า
<laughs> พยายามมึงเอา
แล้วปู
นั่นแหละอืม
ห้าสามแปดโอ้ครับแปดสามถือว่าแปดสามตรงๆเนาะปูเนาะ
นั่นแหละอืม นั่นแหละ
ครับท่านผู้ชม
คือเจ้าสิเบิ่งนี่คือถูกนะแต่จุดแดงๆมันเด่นมันเด่นสักสามตัวละเด่น
ครับ โอ้ครับ ไปมักแปดหาลายปู
มันจะ
<laughs> แปดหา
มันก็มานำกันอยู่กับแปดห้ามันก็มาอยู่นะมากับแปด
ครับ ครับแปดหาเนาะปูเนาะ
ไปซื้อลอตเตอรี่ก็
ครับ
ก็เจ้าว่ามีขายว่าสิหาเอาห้านี่แหละห้าห้าแปดสามสามแปดห้านี่แหละ
ครับปู ครับ
เลยได้นี่ได้สองแปด
ได้สองหาแปดปะปู
สองสองห้าแปดก็ไม่ได้ได้อัน สองแปดสาม
สองแปดสาม
กับสองสองแปดสี่
ครับปู
อืมก็เลยได้ใบหนึ่งอยู่นี่
<laughs> ได้ได้สองแปดสี่เลขไทายเนาะปู
แม่นได้ซื้อซื้อสองใบนี่ได้สองตัวซื้อสองตัวที่แรกมัน
ครับ โอ้ครับ
เนี่ยเดี๋ยวว่าไงวันแรกนี่แปดสามปะแปดสาม
ครับโอ
มันทำมามีห้าแปดสาม
้ ครับปู
นั่นแหละ คือสองแปดสี่มันก็เล่นติดเรียกกันหลังสองสองแปดสี่นี่ไปนี่นั่นแหละ
ครับ โอ้ ครับได้สองแปดสี่เนาะปูเนาะ
แม่น
ครับ แปดสามโอ้แปดสามบนหาใบเลยบ่ปู
อ่าก็ยังว่ามันมันมันดังแล้วเพราะกันคำนวณไว้มันได้ห้าแปดสามนี่
ครับผมครับ
ก็ยังว่าพากลางไว้ให้เออ
ครับปู
คือเฮาเว้าเด่นนี่คือตัวนี้มันพากลางวงตัวพากลางแต่หลักการมันตัวดีมันเด่นแล้วแปดสามแปดห้าเนี่ยอืม
ครับ ครับปู ครับเอาปูกระเด็นให้ท่านผู้ชมนี่ครับเด่นต่องวดนี่ครับ เจ็ดแปดเก้ามีสิทธิ์มาบนมาล่างให้เห็นเนาะปูเนาะ
แม่นบนล่างจะมาหนึ่งตัว
ครับ ครับ
มันเขาเขาร้ายแล้วนะเขาร้ายหมดนะนี่
ครับปู
เก้ากับศูนย์มามาเก้าสี่กับหนึ่งสี่นี่นี่แล้วตัวนี้ก็มาตัวนึงนี่ว่านี่เก้าสี่นี่อาจจะมาแบบนี้ได้นี่
ครับ ครับผม ครับปู
เขามานำกันได้
ครับ
นั่นแหละอันนี้มันนั่น ไปคนละตัวเด้ไปคนละนานนี่สามกับมาบนอืม สี่กับมาล่างเห็นปะมันก็
ครับ ครับปู
เขาต้องเอาไปใส่สูตรของเขาอีกนี่สูตรเด่นอีก
อ่า คือเจ็ดแปดเก้านี่มีสิทธิ์มาทั้งบนทั้งล่างนะปูเนาะ
แม่นจากสิมาบนมาล่างมารู้คือกัน
ครับ เอาแคปหน้าจอครับท่านผู้ชมครับนี่ครับปูให้ตัวเด่นก่อนเด้อครับผมเจ็ดแปดเก้าตามสูตรที่ปูเห็นให้เบิ่งครับพี่น้อง
บนล่าง
มีสิทธิ์มาบนมาล่างเนาะปูเนาะ
แมน
ครับ
แล้วก็ล้อล้อสองศูนย์นี่
รอสองสูตรประกบเนาะปูเนาะ
แมนก็สองศูนย์นี่มันจะสองตัวมาตัวนี่บน
ครับ ครับผมเอาท่านผู้ชมครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงพี่น้องเงินไหลน่องท่องไหลเขาคือเก่าครับ พอกันคลิปหน้าเด้อครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ